ไม่แน่จริงอ้ายอ้ายมันหนีไปแล้ว แต่มันก็ไม่รอดพ้นจากกล้องของเรา
โอ้แมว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 อะไรนะ
ดูนะทุกคนค่ะ
ฮัลโหลเออ
อะไรไม่แน่จริงเนี่ย
มายืนยังมายืน
เฮ้ยมันยืนอยู่นั่น
เอามายืนมายืนดูสิแล้ว
ทำไมมันต้องหลบด้วยอ่ะ อะไรเนี่ย
เดี๋ยวมันตอนมันเผลอสิ
เออเลยเผลอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูโต๊ะนี้ดูโต๊ะนี้
เอาเลยเอาเลยมานี่ถ่ายให้
มีอันนี้นี่ถ่ายกล้องหน้าไง อุ้ย
นั่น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 เอาแล้วเอาแล้ว
มันมืดอะมันไม่ค่อยเห็นเลยอะตัวนี้ไม่มีของมีองค์ว่ะ แบบว่าปกป้องได้สุดฤทธิ์เลย
นี่มานี่มา
เฮ้ย
นี่มานี่มานี่
มันอยู่ที่นี่วันนี้ลงยูทูบ มันหนีสุดฤทธิ์มันเป็นใคร เปิดน้ำนะเดี๋ยวนี้ ให้เขาเห็นทำลิ
เฮ้ย
มันหลงสุดฤทธิ์
หมดใจ หมดใจไม่ยังเหนียว
หมดหมดแกนหลงสุดฤทธิ์นะครับหมดขา
ไม่ยังนี่ไม่ยังนี่
มันกลัวอะไรอ่ะเออไม่กลัวสลังหว่าเออ
โอ้ย
หลงสุดฤทธิ์อ่ะ